มานี่เว้ย
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวมาไป
บ่มานี่ก่อนกูบังนี่ก่อน หนีแล้วพี่น้อง หันหน้ามามึงมึงหนีแล้ว อ้าว เอาเถอะ เอาสุด เดี๋ยว บอกกูจัด ดึงรถ ไปแล้วพี่น้องไปแอดดี บอกมันมาหายเด้อ มาหันแลนมาอย่างมันเถอะ
อ่ะ
แลนมาอย่างสีท้าย
แล้วนอกตะกรุดนี่ละ
แลนมาตะกรุด
แมนผู้ใดกระเจงเฮียนะ
อันนี้ตะกรุดผู้ใด
กระเจงเฮีย
หื
นะ
ตะกรุดผู้ใด
โอ้คุณลูกไปไปข้างนอกห้องไหนห้องไหนอ่ะ
บ่อายนะตะกรุดผู้ใดนี่ ตะกรุดผู้ใด
ไอ้โชว์ก่อน
ฮะ
ไอ้โชว์ก่อนคุณรู้แล้วคุณค่อยมาบอกผม
กับผมเบิ่งบ่ฮู้เด้ บ่เจ้าบ่เบิ่งเจ้าเบิ่งว่าตะกรุดผู้ใด
ไอ้เบิ้งก่อน
ฮะ
ครับ ไอ้เบิ้งก่อนครับ แค่เชือกเชือกประมาณนะตะกรุดอย่างเดียว
หื
เชือกไม่เกี่ยว
เสียบ่เจียว
เอ๊ะดูเออ ไม่ใช่ตะกรุด
ไฟเหลี่ยมเว้ย ว่าป่ามันกรอบว่าปลูกว่าปีนี้ กลับมาตั้งแต่มือใด
ผมมาได้
หลายมือแล้ว
บอสมันขึ้นนี่นะ
อันเมื่อออกจากอกเมีย เห็นว่า
มันนี่ว่า
เมื่อได้ออกจากอกเมียได้
ว่าจะ ไปเบิ้งรถ
มึงรถอืม
พอดีมีเงินมาชวนนึงแต่ว่าเพิ่นที่ยอมให้เขาบอก
อืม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  อืม
ถ้าไม่ยอมผมจะเปลี่ยนแผนแผนสอง
ก็คือว่ารถมันเหลืออยู่หมื่น
มันหา
หมื่นห้า
อ่าผมเหลืออยู่ผมผมได้มาหมื่น หมื่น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 สองก็เหลือหมื่นสองแต่แกให้เขาไปคนหมื่นนึง
หมื่น เออ หมื่นหนึ่ง
แต่ว่าเมื่อเกิดเดือนนี้
อีอีห้าห้าพัน
อ่าหาพันเมื่อเกิดเดือนนี้ผมก็ให้หมด
เขาสิบ่เอาให้อยู่บ่
แต่ว่าหู้ครับถ้าสมมติว่าเขาว่าให้ครับผมก็คือว่าผมจะอันใช่ใช่ใช่นี่เลยใช่ใช่ชื่อไปก่อน
อืมอืม
ผมจะใช้คำว่า โอเคครับเจ้าว่าให้ผมก็บ่เป็นหยัง
อืม อืม
อ่าผมจะเปลี่ยนแผนไหมผมจะเอามอเตอร์ไซค์มาขี่
แล้วไปคุยกับเขาไป
บอกกันไปไปแล้วเมื่อเช้านี่ก็เจ้าว่าตอนเที่ยงตอนเที่ยง
อืมมาตรงเที่ยง
เที่ยงไปครับตอนนี้ ถ้าสมมติว่าเขาบ่พร้อมหรือว่าเขาว่าเอาเขาบ่เอาครับโอเคครับเจ้าว่าให้ผมก็บ่เป็นหยังครับ
มึงเสียไอ้พาไปบ่
ฟังก่อน
อืม
ผมจะเขาเอาไฟแนนซ์ครับ
อืมอืมอืม
อ่าผม รถอยู่นี่เด้อมารถผมมาส่งมาต่อ
อืม
ไอ้เขายึดไป
ก็ก็ก็ถือว่า
แต่คือคือคือคุณไม่ได้ไม่ได้ตังค์นะ
อืม
ไม่เกี่ยวเพราะว่าแฟนนี้มาเอามาเอาตามรถ
อืม
แล้วแล้วไอ้ช่างซ่อมเขาว่าเอ้า คุณต้องเสียค่าซ่อมเอ้าคุณก็คุยกับผม แต่ว่าเราเราไม่ได้เซ็นสัญญากัน
อืม
มีอะไรหลักฐานอะไรไหม มีแค่แค่ขี้เล่นหัวก็สิ
แล้ว สร้างสร้างสร้างสองเขาสิบ่ยอมอยู่บ่
ครับบ่ฮู้ครับ
อืมแต่ว่าเขานัดตอนเที่ยง
ครับ
อืม
คือผมก็ได้ว่าว่า บ่กันว่า
อืม
เอ่อผมได้เงินมากกว่านี้กว่านี้บ่ได้บอกเพิ่นคือนะ
อืม เนี่ยว่าที่นี่เกิดว่าไอ้ สร้างสองเขาบ่ยอมกับไฟนั่นไปยึดเอาไปซื่อๆเถอะ
ก็ผมยอม
บ่ถึงว่าไฟนั่นก็ยึดรถไปซื่อๆเถอะ
ถูกต้องผมยอมไงผมยอมไงผมเอ็ดเสร็จมันไง
นึกจังไดเอออืมอืม อืมเออ
ผมเอาคันใหม่ไหม
อืมอืม
ผมจะไอ้พอดีหลานผมมันเอาคันใหม่ไหมผม
อืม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 
อ่า ผมมีของเลือกอ่า
อืมอืมอืม
คือผมจะเอเซนมึง คือผมจะทำเอเซนเอเซนไอ้เนี่ยก็ไอ้ อ่าลาดความ
อืม
ไอ้คุณจำ จำอ่าอันนี้เป็นอุทาหรณ์
อืม
ครับ
ทางหอน แต่
เขาไม่โกงคุณหรอก
อ่า
แต่คุณต้องให้ใจเขาดิ
อืม
ผมมีเงินอยู่มือนึงอ่ะตอนนี้ตอนผมพร้อมที่จะจ่าย
จะไปจ่ายหมื่นหนึ่ง
อ่ะได้ไหม
อืม
เหลือห้าพัน
อืม
ห้าพันปุ๊บนี่ผมก็บอกว่า ไม่เกินเดือนนี้ ผมให้เจ้าหมด
อืมอืม
ก็ย้อยให้ก็ก็ไม่เกินเดือนนี้นะแต่ผมเอารถมาขี่ก่อนได้บ่
เออ ดีตัวเขาสิมาเอารถไปซื้อ
ครับแค่นั้นแหละค่าเขา
เจ้าบ่ได้ค่าซ่อม
ถูกค่าเขาไม่ยอมครับ คุณเสียตังค์ฟรีนะ
เจ้าจ่ายค่าซ่อมมื้อนี้เจ้าให้ให้มันสิมายึดกันให้มายึดน้ำข่อยแม่นบ่ล่ะอืม
คือ ครับ
เอา
ถือก็มา
เออก็ถือต้องนั่นล่ะก็ก็แล้วแต่ลูกตัดสินใจเอาเรื่องรถจบ
อ่า ครับ
เออ บัดที่นี่
อ่า
ตะกรุด ที่อ้ายตามมาเบิ่งเนี่ยคือสิตามมาเบิ่งอ่า
ครับ พระ
อ่ารูปหล่อรูปหล่อของหลวงปู่ทบ
ผมว่าผมว่าสามารถในเบื้องได้
อ่า อ่ารูปหล่อหลวงปู่ทบ อ่าที่ว่าหน้าฝรั่งกับหัวไม้ขีด
แน่นแล้วก็
แล้วกับพระปิตาของหลวงปู่หมุน
ถูกต้อง
แล้วบัดที่นี่เพราะแต่บางหันมึงแลนมานี่มึงเสียวนี่ไม่ให้กูเบิ่ง
เออ
แล้วบอกให้ฟังในว่าตะกรุดผู้ใด
อันนี้ เป็น เอ่อพระเกจิ
เจจี
เออพระเกจิวะ
ของพระเจจี
เออพระเกจิ
อืม
ของท่านท่านหนึ่ง
อืมเพิ่นเอาให้
แต่ว่าถ้าผู้ใด
เออ
ถ้าผู้ใดที่เพื่อนเล็กประกวดเพื่อนจะรู้เอง
อืม
แต่ผมมาบอกว่าของผู้ใด
เดี๋ยวนี้คนถารอเบิ่งผ่านนะมึงก็ อ่าถึงบักคุยักถึงสายัน
เออนั่นแหละคือคือ
<laughs> แล้วมึงเอามาอ้างที่หนังถ้ามึงว่านั่น
คือนั่นแหละ เอาเคยเห็นว่าไอ้
เออ
เออไอ้ไหนใกล้ๆใกล้ตัวไหม
<laughs> พี่น้องครับสรุปแล้วมันอาจจะบ่มีดอก
มีครับมี
แต่ว่ามันอ้างผมอยู่พี่น้องครับ
มีครับ
อ่า
ผมว่าให้เบิ่ง
ผามีก็ถือว่าสุดยอดเพราะว่าตามรูปนี่ไอ้เบิ้งแล้วจังไดก็แท้แน่นอน
ครับแค่ผม
อ่าเบิ้งขี่กูเบิ้งหยังเรียบร้อยทุกอย่างน่าจะแท้นะ
ผมมาให้ อ่า ครับ
เออ ตะกรุดอาจสิบอกอย่างหนึ่งเด้อเวลาจะเล่นตะกรุดนี่คือ ถ้าถ้าถ้าเป็นเชือกอ่า
อ่ะอันนี้อันนี้เชือกไม่เกี่ยว
แต่ บ่แม่นถ้าเป็นเชือกถ้าเป็นเชือกอ่ะให้สังเกตว่ามันเป็นปอปานน่ะถ้าเป็นปอปานมันจะเก่า
อ่า
แล้วตะกรุดมันเบิ่งยากอยู่ดอกตะกรุดเนี่ยมันเบิ่งยากอยู่ของหลวงปู่นั่นหลวงปู่นี่มันเบิ่งยาก
อ่า อันนี้ผมได้ตะกรุดมาแต่ว่าอันนี้นี่มันมันบะแม่นเนี่ยอันนี้ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่เออ
เออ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 
เป็นตะกรุดผมให้ดูแค่ตะกรุดครับ
อืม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  โอ้นาฬิกาเพชรบ่ละ
โอ้โอ้ไอ้ที่จะตามมาไอ้นี่บ่
อดีตนาฬิกาโอ้บางทีลำไส้มันตั้งแต่ออกมาจากสาวน้อยเพชรบ้านแพง
มันมาเป็นนาฬิกาเนี่ย มันไม่ใช่นาฬิกา
เออเออ
มันเป็น
บาดที่นี่ก็
เมื่อเอา
อีหยังวะ
อืม
อ
ถ้าว่าเป็นืนาฬิกาไม่ใช่
ม อืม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 
เข็มทิศครับ เข็มทิศ
เออ องค์นี้ปล่อยบ่ องค์นี้ปล่อยบ่
คุณค่าชูบ่
เทพอุดรน่ะฮะ
ค่าค่าชูไหมช่วยราคาผมไหม
คุณจะปล่อยเท่าไหร่
ค่าเอาว่ามาไหมเออ
เอา เอา
โอ้
ถามบางอย่างสิวะ ถามบางอย่างสิวะ
ค่าอะไรกันที่ผมช้าสิบบาทอยู่ขนาดนู้นนะ
สรุปแล้วสิเขาไปหาวายวะนี่ถึงแล้วธุระ
ธุระธุระกัน
เออแล้วธุระโอเค
ครับอาจจะ
เออ
มือสองมืออะไรกูไป
อืมสรุปแล้วคือเรื่องรถเรื่องหยังกะเขาก็บอกแค่นี้เขาบ่ได้ไประบงบงบงถึงผู้ใด
บ่ได้ระบุ
แต่ว่าถ้ามึงว่ามึงบ่มีรถไปกะจังไปหาก็ได้กูก็สิพาจักรยานไปนี่แหละรถคันนั้นไปหาไป
เออ เออ
ไปคุยกับเขา
ครับ
ก็แล้วแต่
ผมมีเงินอยู่มือนึงเนี่ยก่อนนะ
เอออืมอืมอืม
ผมคิดมันมันมือหาเนาะขอเขาไว้
แต่ว่าถ้ามันเขาเป็นเจ้าของร้านซ่อมนี่กะ
กับขี้เดียวกับตัว
เออแม่น
ถือว่า
เอาก้อนน่ะเนาะ
เออ ง่ายสุดเนี่ย
ยังกี่ไรก็ได้หมื่นหนึ่งกันวะ
ครับ
แม่นมึงโปงเขาห้าพันเขาก็ยังได้หมื่นหนึ่งแต่ถ้าไฟแนนซ์มาเอานี่
คือแล้ว คือผมรับชอบอยู่แล้ว
คือไฟแนนซ์มาเอานี่คือว่า
คุณ
ร้านซ่อมบ่ได้เด้
คุณเจ้านะ
เออบ่ได้หยังเจียวยัง
ครับตามกฎหมายคุณเจ้านะครับเพราะว่าเพราะว่าร้านซ่อมกับผมไม่ได้เซ็นสัญญากัน
เออเอ อเออ อืมอืมโอเคมึงสัญญากับไฟแนนซ์
คุณเดี๋ยวฟังฟังเป็นนึงเป็นนึง
อืมเอา
คุณ ผิดสัญญากับผมก่อน
อืม อืมอืมอืม
เออร้านซ่อมผิดสัญญาผมก่อนไหม
อืม อืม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 
อ่าเออแล้วผมก็ไม่ไม่เคยผิดสัญญากับคุณ
เออ
แต่ผมมีตังค์อยู่แค่นี้ก่อน
เออ
จะให้คุณไปก่อน
เออ
อ่าอีกไม่เกินเดือนเนี้ยใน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 เดือนนี้หาพันอ่ะ
อืม เออ
หมดครับ
อืม
ผมคิดว่าให้หมด
อืมอืม
ถ้าคุณไม่เอา
เออ
กับว่าเป็นหยังครับผมก็พูดได้ว่าว่าได้ว่า
เออเอาไอ้สิปิดคลิปแล้วว่าที่นี่ก็มีหยังสิบอกพี่น้อง
เออ
เอฟ ซี
ครับ
อ่าคือตอนนี้คืออ่าอ่าปิดฤดูกาลแล้วเนาะปิดวงแล้วสาวน้อยปิดวันที่ยี่สิบเก้า
เนี่ย ครับ
แต่ว่าหมอนี่มาวันที่ประมาณวันที่ไหนวะมึง
ผมที่คือหา
มึงโอ้ยมื้อนี้วันที่ห้ามันว่า
เออ
มึงกลับมาบ้านนี่แหม
ครับ
จับมือแล้ว
ผมมาเมื่อคืน
เออมาเมื่อคืนนี่บ่ แล้วตาจีไปอยู่ไส
ครับ
หมายถึงว่าพอปิดวงยี่สิบเก้าแล้วมึงไป
โอ้ ผมไปอยู่น้ำเมียน้อย
ฮะ
เออ
แขก
อยู่น้ำเมียน้อย
แขก
แกก็เคยด้วยล่ะ
เออ
ไอ้ยา รอรอก็เจ้าแค่คุยธุระงานอยู่
เออ เอองานงานอยู่
เออคุยงานคุยอย่างอยู่
ว่าแม่นไอ้ที่บอกฟังมาหันถามไอ้ถามมามันปิดวงวันที่ยี่สิบเก้าสาวน้อยปิดวงยี่สิบเก้าแล้วไปอยู่มันมันเพิ่งมา ไอ้ถามว่า เฮ้อมันติดของว่ามึงนี่
นั่นแหละข่อยกลับมาข่อยเอ้ยมาลุ่งของ
เอาฝากครับพี่น้องครับนี่หยอกมาหยอกแวะมาหยอกแอ็ดดี้กลับมาบ้านแล้ว
ครับ
พุ่นละ ตอนนี้ช่วงนี้ก็ที่ไปน้ำวงดนตรีบ่ไปน้ำมันร้านอาหารไปอย่างไปเนาะ
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ ครับครับออกก็ชี่เดี๋ยว
เอาฝากฝากละ
เดี๋ยวผมจะขออนุญาตบอก เอฟ ซี ทุกคนนะครับ
เอออ่ะว่าเลยเออ
ว่า ปีหน้า
เออ
ฤดูฤดูฤดูกาลหน้า
เออ
ครับก็ของวงสาวน้อยก็
เออ
ถ้า
อืม
ยังมีโอกาส ได้ไปก็คือไปต่อครับ
ไปต่อ
แต่ถ้าบ่มีคำตอบมากก็คือ
อืม
เดี๋ยวผมก็
พัก อาจจะไปที่อื่น
ไปกลางอื่นกับบ่รู้ว่าแค่ไหนครับ
แต่ว่าช่วงนี้ก็ก็คือเล่นตามผับตามบาร์ไปเนาะ
ครับแต่ว่าเรื่องสัญญาสัญญากันนี่
ก็สัน
จะคุยกันอีกทีหลัง
ไอ้จังคุยกันทีหลังอืมเอา
ครับ แต่มื่อนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ
อ่า
ครับเดี๋ยวประกวดนี่ฝากไว้ได้พี่น้องนะแต่ว่าภาพผมนี่ผมไม่ให้เบิ้งแน่นอน
อ่า
เพราะการผมเบิ้งมันเสียราคาผมแค่ผมรู้อยู่ผมผมรู้ผมรู้แต่ผมไม่ให้ดูแน่นอน
ตกลงมึงเข้าไปหาไอ้เด้อแล้วก็ถือไปน้ำเด้อพาเด้อโอเค
ผมบ่ผมบ่บ่รับปากเอา
บ่รับปากกันแล้วแต่ละเอาเดี๋ยวมึงก็สิไปเอง
เอาแค่นี้ครับสวัสดีครับ
เออ ดีครับ